นายกอนุทินนะ
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์ช่วงดึกบอกเลยว่า เรื่องไทยกัมพูชานี่นะ
อย่าให้พูด
ถ้าฝ่ายกัมพูชาไม่ปฏิบัติตามข้อตกลง
ยิ่งความสัมพันธ์
ที่บอกว่าจะถอนอาวุธจากอะไรต่อมิอะไร
ค่ะ
นั้นเลย
ไม่มีการคุยกันอีก
อืม
เดี๋ยวลองฟังเพิ่มเติม
ถ้าพูดจากใจเดี๋ยวยิ่งกระทบความสัมพันธ์อย่าให้พูดเลยนะอย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย
ประชาชนในพื้นที่เขาสะท้อนมาว่าอยากให้จบภายใน4
นะ
เดือนที่ท่าน จะเป็นนายก
ก็พยายามอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดแต่รับรองว่าจะไม่มีการสูญเสียอธิปไตย หรือว่าเสียเปรียบใดๆของประเทศไทยเป็นอันขาดนะครับ
วันสองวันนี้ค่อนข้างที่จะมีความเคลื่อนไหวจากฝั่งกัมพูชาขนอาวุธหนัก แล้วก็มีโดรนบินเข้ามาในชายแดนไม่ว่าจะเป็นอานม้าหรือช่องกลางอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ท่านมองยังไงว่ามันผิดเรื่องของ GBC ตั้งแต่ข้อตกลงข้อแรก
ถ้ายิ่งทำเช่นนี้ก็การเจรจาก็จะไม่เกิดขึ้น และเราก็คงจะมีมาตรการที่เข้มข้นเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เราแค่ปิดด่าน
ก็แสดงว่าการ
เราอาจจะต้องไปถึงเรื่องอื่นๆในเรื่องของการให้บริการสาธารณูปโภคต่างๆ
ประชุม GBC ที่เกาะกงที่ผ่านมา5ข้อเนี่ยข้อแรกก็หมายถึงว่ามันไม่ปฏิบัติตาม
ก็ยิ่งดียิ่งทำให้เห็นว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายที่ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงในการประชุมหารือต่างๆเนี่ยนะครับฝ่ายไทยปฏิบัติแทบ เรียกว่าปฏิบัติอย่างเคร่งครัดก็ดีที่ว่า เวลาคนชอบมาบอกว่าฝ่ายไทยไม่ ทำตามคำพูดเนี่ยมันก็จะมี หลักฐานบ่งชี้ให้เห็นได้ชัดนะครับว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายที่ผิดข้อตกลงนะครับ
อืม
นี่
ค่ะ
ยืนยันถ้ากัมพูชาไม่แสดงความจริงใจไม่ทำตามข้อตกลงที่ตกลงไปถอนอาวุธทุ่นแก้
ค่ะ อืม
เก็บกู้ทุ่นระเบิด
ทุ่นระเบิด
ปราบสแกมเมอร์จัดการพื้นที่ชายแดนตามข้อตกลงกันไพร่ไปอ้างโน่นโอ้อยู่มาก่อน
ไม่ทำสักอย่าง ค่ะ
MOU 43 ไม่อย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ ใช่
ก็ไม่ต้องคุยกัน
ก็ปิดด่านต่อไป
ก็ไปอย่างเงี้ย นะนายกอนุทินชาญวีรกุลกล่าว
ค่ะ